สวัสดีค่ะนักเรียนป .สอง ทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับคุณ krutukta นะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับชั้นป .สอง นะคะอ่าทีนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนนะคะเข้าสู่เรื่องที่สามนะคะซึ่งอยู่ในหนังสือเรียนของนักเรียนในหน้าที่ สามสิบหก สามสิบเจ็ด นะคะอ่าก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะคุณครูถามนักเรียนได้ไหมคะว่าข้างหน้านี่คืออะไรคะนักเรียน ข้างหน้าจอของนักเรียนเนี่ยคืออะไรคะ ที่ใส่ดินสอใช่ไหมคะหรือว่ากล่องใส่ดินสอนั่นเองนะคะอันแรกเนี่ยนักเรียนกล่องใส่ดินสออันแรกทำมาจากอะไรคะ ทำมาจาก พลาสติกใช่ไหมคะแล้วอันข้างล่างล่ะคะทำมาจากอะไร ทำมาจากผ้านะคะนักเรียนเห็นไหมคะทั้งสองชนิดนะคะนักเรียนใช้ประโยชน์เหมือนกันก็คือใส่ดินสอใช่ไหมคะแต่ว่าแตกต่างกันแค่วัสดุที่ใช้ทำกล่องดินสอนั่นเองนะคะอ่าทีนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนดูนะคะว่าวัสดุที่ทำมาจากพลาสติกกับ ผ้าเนี่ยนักเรียนแตกต่างกันอย่างไรนะคะอ่ามาดูกันเลย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเมื่อกี้นี้นักเรียนได้ดูไปแล้วใช่ไหมคะว่า กล่องดินสอที่ทำจากพลาสติกกับผ้าเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรใช่ไหมคะกล่องดินสอที่ทำมาจากพลาสติกเนี่ยนักเรียนก็จะมีความแข็งแรงใช่ไหมคะมีความแข็งแรงนะคะเวลาเรานั่งเนี่ยเป็นไงคะก็ไม่รู้สึกว่าเราทับดินสอเนี่ยอยู่ในอ่าอยู่ในถุงผ้าเนี่ยเยอะๆๆๆๆเนี่ยนักเรียนอ่าแล้วทีนี้เวลาเราเผลอนั่งทับไปเนี่ยเราจะมีความรู้สึกไหมคะเราจะมีความรู้สึกเลยใช่ไหมคะว่าอ๋อไอ้ที่ฉันทับเนี่ยก็คือดินสอนั่นเองแต่ถ้าเป็นเป็นกล่องดินสอที่ทำมาจากพลาสติกล่ะคะเป็นยังไงคะ นั่งทับ ก็ไม่รู้ใช่ไหมคะว่าด้านในนั้นน่ะมีอะไรอยู่ใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นผ้าเนี่ยนักเรียนอ่าเราสามารถยัดใส่อ่าดินสอเนี่ยเยอะๆๆๆๆเลยใช่ไหมคะเพราะว่าผ้าเนี่ยมีความยืดเนี่ยออกมานิดนึงนะคะแต่ถ้าเป็นพลาสติกมันยืดได้ไหมคะไม่ได้ใช่ไหมคะกล่องดินสอเมื่อกี้ที่ทำจากพลาสติกยืดไม่ได้ใช่ไหมคะอ่าต่อไปนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะมาอ่านนะคะเนื้อเรื่องในหน้าที่ สามสิบหก สามสิบเจ็ด นะคะ อ่านเสร็จแล้วนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนตอบคำถามนะคะอยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบเก้า นั่นเองนะคะนะอ่ะเรามาอ่านไปกับท็อตไปพร้อมกันนะคะนักเรียนก็อย่าลืมอ่านนะคะอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะคะอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจเพื่อเราจะไปตอบคำถามกันนะคะอ่านไปพร้อมกับท็อตเลยค่ะนักเรียน หนึ่ง สอง สามค่ะ
เรื่องที่สาม การใช้ประโยชน์จากวัสดุ วันนี้ฉันซื้อจักรยานจากเงินที่สะสมไว้ โดยแม่ช่วยเลือกจักรยานและจ่ายเงินให้ครึ่งหนึ่ง จักรยานคันนี้ทำจากวัสดุหลายชนิดที่เหมาะสมกับการใช้งาน เช่น ตัวรถจักรยานทำจากโลหะ ทำให้มีความทนทาน ซี่ล้อทำจากโลหะ ทำให้มีความแข็งแรง ยางรถทำจากยางที่มีคุณภาพ ทำให้ยึดเกาะถนนได้ดี และส่วนที่เป็นมือจับทำจากยาง ทำให้จับได้ถนัดมือ โดยไม่ลื่น ฉันใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อจักรยานไปมาก จึงคิดว่าจะช่วยครอบครัวประหยัดเงิน โดยต่อไปฉันจะใช้วัสดุและวัตถุต่างๆ ให้คุ้มค่าที่สุด ไม่ใช้เพียงครั้งเดียวแล้วทิ้ง ฉันจะนำกลับมาใช้ซ้ำๆจนกว่าจะใช้ไม่ได้ เช่น กระเป๋านักเรียน กล่องดินสอ แก้วน้ำ สิ่งของบางอย่าง ฉันสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยเปลี่ยนรูปแบบ เช่น นำกางเกงตัวเก่าที่ไม่ได้ใส่แล้ว มาทำเป็นกระเป๋าใบใหม่ หรือนำขวดพลาสติกที่ใช้แล้ว มาทำกระถางต้นไม้ หรือกล่องดินสอ การนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ประโยชน์โดยการใช้หลายๆ ครั้ง หรือเปลี่ยนวิธีการใช้ เรียกว่า การใช้ซ้ำ ซึ่งเป็นวิธีการหนึ่งที่ใช้วัสดุอย่างคุ้มค่า ช่วยประหยัดและลดปริมาณขยะ
อ่าเมื่อนักเรียนอ่านไปแล้วนะคะในเรื่องการใช้ประโยชน์จากวัสดุนะคะอ่าทีนี้เมื่อเราอ่านไปแล้วค่ะนักเรียนอ่าเราก็มาทบทวนนะคะอ่าวันนี้ใช่ไหมคะฉันซื้อจักรยานจากเงินที่สะสมเอาไว้นะคะอ่านักเรียนเมื่อเราอ่านไปแล้วใช่ไหมคะเราก็มาทบทวนนะคะนักเรียนเป็นยังไงคะอ่าไปซื้อจักรยานโดยการที่เก็บเงินนะคะเก็บเงินสะสมเอาไว้ใช่ไหมคะอ่าแล้วก็แม่นี่ก็เป็นไงคะช่วยจ่ายครึ่งหนึ่งด้วยใช่ไหมคะจักรยานคันนี้เนี่ยนักเรียนอ่าทำมาจากอะไรคะนักเรียนจักรยานคันนี้ทำมาจากอะไรคะนักเรียนดูในหนังสือของนักเรียนนะคะทำมาจากทำมาจากยางใช่ไหมคะแล้วก็โลหะใช่ไหมคะทำไมเขาถึงอ่าซี่รถเนี่ยนักเรียนทำไมต้องทำมาจากโลหะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามีความแข็งแรงเห็นไหมคะนะมีความแข็งแรงแล้วตัวรถล่ะคะนักเรียนตัวรถทำไมถึงทำมาจากโลหะก็เพราะว่ามีความทนทานนะคะยางรถทำมาจากยางที่มีคุณภาพนะคะ ทำให้ยึดเกาะถนนได้ดี นักเรียนต้องจำเอาไว้นะคะ เพื่อเราจะนำไปตอบในแบบฝึกหัดนะคะอ่าแล้วมือจับล่ะคะ มือจับทำมาจากอะไรคะ ทำมาจากยางเหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะว่าอ่ากันลื่นใช่ไหมคะ นี่เห็นไหมคะอ่าจะได้จับให้ถนัดมือโดยไม่ลื่นนั่นเองนะคะอ่าต่อไปนะคะ มาดูที่หน้าสามสิบเจ็ดนะ หน้าที่สามสิบเจ็ดนะคะ นักเรียนเห็นไหม อ่าฉันใช้เงิน ซื้อจักรยานไปมากนะคะอ่ะฉันใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อจักรยานไปมาก จึงคิดว่าจะช่วยครอบครัวประหยัดเงิน โดยต่อไปฉันจะใช้วัสดุและวัตถุต่างๆให้คุ้มค่าที่สุดนะคะ โดยใช้เพียงครั้งเดียว ไม่ใช้เพียงครั้งเดียวนะคะ แล้วทิ้งนะคะ นักเรียนอ่ะท็อตบอกว่าท็อตจะไม่ใช้เพียงครั้งเดียวแล้วทิ้งนะคะท็อตจะนำกลับมาใช้ใหม่นะคะอ่ะเช่นอะไรคะนักเรียน กระเป๋านักเรียนกล่องดินสอแก้วน้ำอย่างนี้นะคะ นักเรียนเนาะ จนกว่าจะเป็นไงคะ จนกว่ากระเป๋านักเรียนจะเก่าหรือว่ากล่องดินสอแล้วเนี่ยก็คือสภาพแล้วใช้ไม่ได้นะคะ นักเรียนจะต้องรู้จักประหยัดเหมือนท็อตด้วยนะคะนะอยู่ที่บ้านนะคะ นักเรียนต้องเห็นสิ่งของที่อยู่ในบ้านนะมีค่านะคะ ใช้ให้อย่างใช้ให้อย่างคุ้มค่าไปเลยนะคะ นักเรียน แล้วถ้าใช้ไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยเราค่อยซื้อใหม่นะคะ แล้วก็ของบางชนิดเนี่ยนักเรียนเรายังสามารถนำกลับมาใช้ใหม่โดยการเป็นยังไงคะ โดยการ โดยการเปลี่ยนรูปแบบใช่ไหมคะนักเรียนเราสามารถนำสิ่งของที่เราใช้แล้วนะคะ สภาพแบบ มันยังสามารถนำกลับไป ใช้ในรูปแบบอื่นๆได้นะคะ เช่นอะไรคะ กางเกงตัวเก่าเห็นไหมคะ ที่ไม่ใส่แล้วเนี่ยนำมาทำเป็นกระเป๋าผ้าเห็นไหม แล้วก็นำขวดพลาสติกเนี่ยนักเรียนเอามาทำเป็นกระถางต้นไม้นะคะ หรือว่าขวดพลาสติกเนี่ยทำเป็นกล่องดินสอก็ได้นะคะ นักเรียนนะะทีนี้นะคะ เมื่อเรา ใช้สิ่งของเหล่านั้นนะนักเรียนให้คุ้มค่าแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะช่วย ครอบครัวของเราเป็นไงคะ ประหยัดนะคะ แล้วก็ลดปริมาณขยะลงไปด้วยนะคะะทีนี้นะคะ ทีนี้นะคะ นักเรียนก็มาตอบคำถามนะคะ คุณครูจะถามนักเรียนนะคะ นักเรียน ต่อไปนะคะ เราก็จะมา ต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมาถามนักเรียนนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ จักรยานทำมาจากวัสดุใดบ้างเมื่อกี้นักเรียนบอกได้ไหมคะว่าจักรยานทำมาจากอะไรบ้างคะ ยางแล้วก็โลหะใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหม นะ จักรยานทำมาจากวัสดุอะไรบ้าง ก็มียางเห็นไหมคะ มือจับก็จะเป็นยางนะคะ ล้อรถก็เป็นยางนะคะ ตัวรถก็ทำมาจากโลหะนะคะ ซี่ ของล้อรถก็ทำมาจากโลหะเหมือนกันนะคะ อันนี้คือวัสดุของจักรยานนะคะ ต่อไปคำถามที่สองค่ะ วัสดุที่ใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีก หรือไม่อย่างไร นักเรียนคิดว่าสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกไหมคะ ได้ใช่ไหมคะ นี่เห็นไหมคะ เราใช้ขวดน้ำไปแล้วเนี่ย เรายังสามารถเอามาทำเป็นกระถางต้นไม้เห็นไหม หรือจะเอาไปทำเป็นกล่องดินสอก็ได้นะคะ นักเรียน ได้เยอะแยะเลยเห็นไหมคะ อ่า กระเป๋า ที่ทำจากกระสอบข้าวนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นอ่าสิ่งที่นำกลับมาใช้ใหม่ นำมาแปรรูปนะคะ ให้อยู่ในอ่าสิ่งที่เราสามารถใช้งานได้เห็นไหม หมวกที่ทำจากกล่องนมนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ค่ะ หมวกที่ทำจากกล่องนมนะคะ นักเรียนสามารถทำได้นะคะ นะ อ่า ต่อไปนะคะ นักเรียน เราก็มาตอบคำถามเลยค่ะ นักเรียน ตอบคำถามรู้หรือยังนะคะ ซึ่งอยู่ในแบบฝึกหัดของนักเรียนในหน้าที่ สี่สิบเก้า นะคะ อ่า หน้า สี่สิบเก้า เลย แบบฝึกหัดนักเรียนเปิดไปเลยค่ะ หน้า สี่สิบเก้า นะคะ รู้หรือยังนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ เขาถามว่ายังไงคะ จักรยานทำมาจากวัสดุใดบ้างนะคะ อ่ะ มาดูฝั่งนี้ก่อนนะคะ นักเรียน ยางรถทำมาจากอะไรคะ ยางรถเมื่อกี้ เราอ่านมาแล้วค่ะ ยางรถทำมาจาก ยางนะคะ นักเรียน อ่ะ มาดูฝั่งนี้บ้าง ทีนี้นักเรียน มือจับทำมาจากอะไรคะ นี่ มือจับจักรยานนะคะ นักเรียนทำมาจากอะไร ยางเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ ซี่ล้อทำมาจาก โลหะนะคะ แล้วทีเนี้ยตัวรถล่ะคะทำมาจากอะไรคะ ตัวรถทำมาจาก โลหะเหมือนกันค่ะนักเรียน อ่ะ ทำไมซี่ อ่า ทำไมซี่ล้อทำมาจากโลหะ แล้วก็ตัวรถถึงทำมาจากโลหะคะ เพราะว่ามีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานใช่ไหมคะ ส่วนยางรถนะคะ นักเรียน ส่วนยางรถเป็นยังไงคะ ส่วนยางรถเนี่ยช่วยยึดเกาะบนถนนได้ดีใช่ไหมคะ มือจับก็ทำให้เราจับถนัดมือแล้วก็ไม่ลื่น อ่า ต่อไปค่ะนักเรียนมาดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง วัสดุที่ใช้แล้วสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกหรือไม่อย่างไรนะคะ นักเรียนคิดว่าสามารถนำมาใช้งานได้อีกไหมคะ ได้อีกใช่ไหมคะ โดยการอะไรคะนักเรียน โดยการนำมาอะไรนะ เราอ่านไปแล้วซึ่งอยู่ในหน้าที่ สามสิบเจ็ด ค่ะนักเรียน อยู่ในหน้าที่ สามสิบเจ็ด นะคะ โดยการนำมาเปลี่ยนรูปแบบนะคะ แล้วก็วิธีการใช้นั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ เขียนเป็นค่ะนักเรียน เขียนเป็น นักเรียนเขียนเป็นคำว่าเขียนเป็นนี่คือให้นักเรียนสะกดนะคะ นักเรียนสะกดคำว่าการใช้ซ้ำนะคะ นักเรียนสะกดแล้วก็คัดลงไปเห็นไหมคะนะสะกดแล้วก็คัดลงไปได้เลยนะคะอ่าตามนี้เลยนะคะเด็กๆนะอ่าทำเสร็จแล้วส่งนะคะ เดี๋ยวจบในเรื่องการใช้ประโยชน์จากวัสดุแล้วเนี่ย คุณครูจะพานักเรียนนะคะ มาทำประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้นะคะ นักเรียนว่าเราจะสามารถนำมาทำเป็นอะไรได้บ้างนะคะ แต่ต้องจบบทนี้ก่อนนะคะ จะได้เป็นชิ้นงานของนักเรียน โอเคไหมคะนะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็พอแค่นี้นะคะ ครั้งต่อไปนะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนมาทำกิจกรรมนะคะ นักเรียนกิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง นะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย